Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับมีให้ได้ติดตามกันนะครับเกาะติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลของพวกเราไปพร้อมๆกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมฟังข่าวลิเวอร์พูลกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะฮะลิเวอร์พูลอาจใช้กลยุทธ์อุบายของฟิลิปเป้ กูตินโญ่ซ้ำอีกครั้งนะครับเนื่องจากนูนเยสไม่มีความสุข ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมทำซ้ำในดีลของฟิลิปเป้ กูตินโญ่อีกครั้งด้วยการขายดาร์วิน นูนเยสและนำเงินที่ได้มานั้นมาเสริมทัพนักเตะชั้นยอดเข้าสู่ทีม สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับที่ณตอนนี้กำลังเจอเรื่องกระปวดหัวอย่างหนัก ว่าจะเอายังไงกันแน่กับอนาคตของดาร์วิน นูนเยสหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่ากองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้อาจจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และจุดหมายปลายทางของเขานั้นก็อาจจะเป็นสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งสถานการณ์ของดาร์วิน นูนเยสนั้นณตอนนี้มันก็ช่างใกล้เคียงกับสถานการณ์ของฟิลิเป้ กูตินโญ่เมื่อครั้งในอดีตเป็นอย่างมากนะครับ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเคยจำเป็นจะต้องตัดสินใจขายฟิลิเป้ กูตินโญ่ออกจากทีมไปให้กับบาร์เซโลนาในราคาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบแปด โดยในตอนนั้นคูตินโญ่ออกลูกงอแงนะครับว่าจะต้องการย้ายทีมเพียงสถานเดียวเท่านั้นและปฏิเสธการลงสนามและฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลจนทำให้ลิเวอร์พูลจำใจจะต้องขายเขาออกจากทีมไปเพราะตัวของนักเตะได้ยื่นเรื่องขอขึ้นบัญชีขาย แต่หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ใช้เงินค่าตัวจากการขายฟิลิเป้ กูตินโญ่ออกจากทีมไปนั้นแปลงเปลี่ยนไปเซ็นสัญญากับเวอร์กิล ฟานไดค์และอลิซงเบเกอร์จนทำให้ลิเวอร์พูลนะครับกลับมาคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งในช่วงที่ผ่านมา โดยล่าสุดครับทางด้านของจิมมี่ กาเลเกอร์ผู้เชี่ยวชาญจากทางช่อง Sky Sports ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นในแง่มุมส่วนตัวของเขา ว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่จะทำซ้ำในดีลการย้ายทีมของฟิลิเป้ กุนโญ่อีกครั้ง สำหรับดีลการย้ายทีมของดาร์วิน นูนเยสในช่วงตลาดซื้อขายเสมอนี้ ลิเวอร์พูลคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสมาจากเบนฟิก้าในราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อสองปีที่แล้วดังนั้นลิเวอร์พูลคงไม่น่าที่จะขายศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ออกจากทีมไปได้ในราคาที่ต่ำกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์อย่างแน่นอนเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นไมเคิล เอเวิร์ดพวกเขาคงไม่มีทางทำให้ตัวเองต้องขาดทุนอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ดาร์วิน นูนเยสจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้เขากำลังจะกลายเป็นฟิลิเป้ กูตินโญ่คนใหม่ในสายตาแฟนบอลของลิเวอร์พูลและค่าตัวของคนนั้นก็จะทำให้ลิเวอร์พูลมีเงินทุนไปต่อยอดคว้านักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และถ้าหากว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ของลิเวอร์พูลได้ตัวนักเตะใหม่ที่ต้องการและสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีมได้แล้วแล้วก็ จะถือได้ว่าเป็นดีลการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ากับการที่ทีมของเรานั้นต้องเสียศูนย์หน้ารายนี้ออกจากทีมไป ส่วนทางด้านของคริสตันก็เชื่อว่าณตอนนี้ดาร์วิน นูเญซนั้นน่าจะไม่มีความสุขอย่างยิ่งกับการค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลและทางเลือกเดียวของเขาในตอนนี้ก็คือการย้ายออกจากลิเวอร์พูลดังนั้นเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าดาร์วิน นูเญซจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามที่สองกูรูรายนี้ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้หรือไม่ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กระหึ่มโลกจาเรลคอนซาถูกยกย่องว่าเป็นยอดกองหลังดาวรุ่งที่มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมที่สุดของยุโรปในเวลานี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จและความฝันอย่างแท้จริงนะครับสำหรับเจ้าหนูจาเรลคอนซาและจากที่ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเมื่อมีโอกาสก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ทั้งทั้งที่ฤดูกาลก่อนหน้านี้ตัวของเขานั้นยังเป็นเพียงแค่นักเตะดาวรุ่งและถูกปล่อยให้กับบริสตอลโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานอยู่เลย แถมยังไม่มีท่าทีว่าจะได้โอกาสก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อย แต่จากการที่เจอมาติฟได้รับบาดเจ็บและอิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนนั้นไม่สามารถยืนระยะให้กับลิเวอร์พูลได้ก็ทำให้จาเรลคอนซาถูกเจอร์เก้นคล็อปเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างไม่น่าเชื่อและเจ้าตัวก็สามารถคว้าโอกาสเอาไว้ได้ด้วยการทำผลงานในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมเคียงข้างเวอร์จิลฟานไดค์ โดยล่าสุดนะครับได้มีการเปิดเผยสถิติที่น่าตกตะลึงออกมาว่าจาเรลคอนซากองหลังลิเวอร์พูลนั้นคือผู้เล่นอายุที่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่โชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุโรปในเวลานี้หรือที่เรียกง่ายๆก็คือจาเรลคอนซาคือกองหลังดาวรุ่งที่ถูกยกย่องว่าดีที่สุดในยุโรปในตอนนี้เลยก็ว่าได้ โดยจาเรลคอนซานะครับเพิ่งจะถูกส่งลงประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกกับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เมื่อเดือนสิงหาคม เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมโคตรรามาที่ลิเวอร์พูลกลับมา comeback กลับพลิกนรกกลับมาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกม และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากองหลังรายนี้ในวัย ยี่สิบ ปีก็กลายเป็นนักเตะขาประจำของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ไปในทันทีโดยฤดูกาลนี้จาเรลคอนซาลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว สามสิบ เกมในทุกรายการและมีส่วนร่วมกับ สี่ ประตูในทุกรายการในฤดูกาลนี้ให้กับลิเวอร์พูลแถมยังคว้าแชมป์คาราคัพได้ตั้งแต่การติดทีมชุดใหญ่ในปีแรกอีกด้วย โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ World Soccer เว็บไซต์สถิติชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าจาเรลคอนซานั้นเป็นนักเตะที่มีสถิติเกมรับที่ดีที่สุดในยุโรปของนักเตะอาชีพรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อเปรียบเทียบกับนักเตะรายอื่นๆจากห้าลีกดังของยุโรปในฤดูกาลนี้โดยจาเรลคอนซาได้รับคะแนนการป้องกันที่เป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบแดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือชาดี้เรียสกองหลังของเรอัลเบติสที่รับคะแนนการป้องกันไปที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาต่อคนที่สามก็คือจอราร์ดเบรธเวทกองหลังดาวรุ่งจากเอเวอร์ตันที่กำลังดังเป็นพลุแตกอยู่ในเวลานี้ก็ได้รับคะแนนการป้องกันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นรายที่สี่ก็คือคริสเตียนมอสเกอร์จากบาเลนเซียได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และคนสุดท้ายอันดับที่ห้าก็คือมักซิมเอสเตฟกองหลังจากมงเปริเย่ที่รับคะแนนการป้องกันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ดังนั้นถ้าหากจะบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของจาเรลคอนซานั้นก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ผิดเพี้ยนอะไรนะครับเพราะน้องสามารถแจ้งเกิดและทำผลงานได้ดีจนยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลได้เลยดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับถ้าหากจาเรลคอนซาจะถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้เลยล่ะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแกรี่ เนวิลท้อใจลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับใครไม่นานก็กลายเป็นนักเตะระดับโลก ต่างจากกับแมนยูที่เซ็นใครเข้ามาก็ผิดพลาดไปหมด แกรี่ เนวิลนะครับอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพิธีกรฝีปากกล้าก็ได้มาพูดถึงสถานการณ์การเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยนำไปเปรียบเทียบกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่แสดงให้เห็นถึงความห่างชั้นของทีมงานซื้อขายทีมปีศาจแดงได้เป็นอย่างดีพร้อมยกย่องไปที่เจอร์เก้นคล็อปว่ามีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมในการเลือกซื้อนักเตะและใช้ระยะเวลาไม่นานก็สามารถปั้นนักเตะเหล่านั้นให้กลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปของโลกและเพิ่มมูลค่าให้กับตัวนักเตะได้อย่างน่าทึ่งซึ่งมันก็แตกต่างจากการทำงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้เป็นอย่างมาก โดยล่าสุดครับแกรี่ เนวิลก็ได้พูดเรื่องนี้ในรายการ The Overlap ทางช่อง Sky Sports โดยเนื้อหาในวันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบการซื้อขายนักเตะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล ทีมคู่ปรับตลอดกาลโดยกล่าวว่าผมรู้สึกผิดหวังกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการคุมทีมของเอริกเทนฮากเป็นอย่างมากฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้แบบคงเส้นคงวาเพียงแค่สองคนเท่านั้นก็คือบรูโน่ เฟอร์นันด์สและสกอตต์แม็กโทมิเน่ในขณะที่นักเตะใหม่ที่เพิ่งคว้าเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้อย่างเมสันเมาท์และโซเฟียอันรบักนั้นกลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังซึ่งในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทีมปีศาจแดงกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำในฤดูกาลนี้จะมาจากฟอร์มการเล่นของนักเตะอาการบาดเจ็บหรือการคุมทีมของผู้จัดการทีมกันแน่แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงอย่างชัดเจนว่านักเตะใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญามาร่วมทีมนั้นไม่สามารถช่วยเหลืออะไรทีมได้เลย ผมอยากจะเปรียบเทียบกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นลุยดิอาร์ต ดาร์วินนูนเยส หรือโคดี้กาโป นักเตะเหล่านี้มีค่าตัวเพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ยกเว้นดาร์วินนูนเยส แต่เจอร์เก้นคล็อปกลับสามารถปลุกปั้นผู้เล่นเหล่านี้ให้กลายเป็นยอดนักเตะระดับโลกได้ในระยะเวลาไม่นาน โดยเฉพาะการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ในฤดูกาลนี้อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลและวาตารุเอนโด นักเตะเหล่านี้สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมออกมาได้ในทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรก ซึ่งมันก็น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับกับการทำงานของทีมงานการซื้อขายนักเตะและการปลุกปั้นนักเตะของเจอร์เก้นคล็อป จากนั้นผมอยากจะลองย้อนมาดูนักเตะของเราที่ซื้อเข้ามาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ก็ไล่ตั้งแต่ราฟาเอล วาราน อันโตนี คริสเตียน อีริกเซน คาเซเมโร และเมสันเมาท์ จะเห็นได้ชัดเจนว่านักเตะทุกคนที่ก้าวเท้าเข้าสู่โรงละครแห่งความฝันนั้นกลายเป็นนักเตะที่ฟอร์มการเล่นดับสนิททุกคนเฉยเลย และไม่มีนักเตะคนไหนที่จะก้าวขึ้นมาแบกทีมปีศาจแดงได้เหมือนกับบรูโน่ ฟ ร์นันด์ส แน่นอนว่ายิ่งพูดก็ยิ่งท้อกับผลงานของทีมณเวลานี้ ผมรู้สึกอิจฉาลิเวอร์พูลเล็กน้อยที่ไม่ว่าจะซื้อใครเข้ามาร่วมทัพ ส่วนมากพวกเขาก็มักจะได้นักเตะที่มีฟอร์มการเล่นตรงตามที่ต้องการ สามารถช่วยเหลือทีมได้ในทันที และก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้อย่างน่าทึ่ง ดังนั้นผมคงต้องไปหาคำตอบที่ชัดเจนแล้วละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ เพราะไม่อย่างนั้นทีมของเราจะไม่สามารถยกระดับทีมของตัวเองให้ก้าวขึ้นมาสูสีกับลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ เอเมชานรับสมัยอยู่กับหงแดงได้รับการยอมรับมากกว่าในเยอรมัน เอเมชานนะครับกัปตันทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอมรับว่าสมัยที่เขาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเขารู้สึกว่าตัวเองได้รับความเคารพในเรื่องของผลงานมากกว่า เอเมชานในวัย สามสิบ ปีรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมกับการถูกวิจารณ์บ่อยครั้งจากผู้คนในวงการลูกหนังของเยอรมัน อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวได้นำทัพสีเหลืองเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้ว ในต่างประเทศผมมีสถานะที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะในอังกฤษตอนที่ผมเล่นอยู่กับลิเวอร์พูลผมไม่รู้ว่าทำไมนะ บางทีพวกเขาอาจจะเคารพผลงานของผมมากกว่า หรือชื่นชอบผมมากกว่าในฐานะนักเตะ แต่ที่เยอรมันมักจะมีเรื่องให้วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เสมอ มีผู้คนมากมายที่มักจะพูดและบอกกับผมว่าผมไม่เก่งขนาดนั้น ตอนนี้พวกเขาก็ต้องหุบปากและดูผมเล่นในนัดชิงชนะเลิศแล้วล่ะ เราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและเกมที่เราเล่นนั้นยอดเยี่ยมมาก เราไม่เสียประตูให้กับ เปแอสเช เลยแม้แต่ลูกเดียว นั่นหมายความว่าเราได้ใส่คุณภาพเข้าไปมากมาย ผมภูมิใจที่ได้เป็นกัปตันทีมชุดนี้ ผมตื่นเต้นและภาคภูมิใจไปพร้อมๆกัน ก็เพราะว่าเป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนัก เราเข้ารอบชิงชนะเลิศ และตอนนี้เราหวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ลูก้าเป็นโค้ชที่ดีมากๆโคดี้ กักโปรับยังไม่รู้จักอาร์เน่สล็อตเท่าไหร่ โคดี้ กักโปนะครับกองหน้าของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขายังไม่รู้จักอาร์เน่สล็อตมากเท่าไหร่นอกจากการที่เป็นโค้ชที่ดีมากๆคนหนึ่ง เจอร์เก้นคล็อปเตรียมอำลาลิเวอร์พูลท่ามกลางข่าวที่ว่าอาร์เน่สล็อตนายใหญ่ของเฟเยนูร์ดจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนบอกกันตามตรงผมก็ไม่เคยร่วมงานกับเขาเลยกัปโปกล่าวถึงสล็อตผมรู้แน่นอนว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีมากที่ได้แสดงเห็นแล้วที่อาเซนอัตมาและที่เฟเยนูร์ดอีกด้วยเราเล่นกับเฟเยนูร์ดของเขา สองถึงสาม ครั้งกัปโปซึ่งย้ายมาจากพีวีไฮเฟนสู่ลิเวอร์พูลกล่าว ซึ่งมันก็เป็นเกมที่ยากอยู่เสมอ ผมอยากรู้นะว่าใครจะเข้ามาและผมคิดว่าทุกคนตั้งตารอคอยมันมากกับการประกาศอย่างเป็นทางการตอนนี้โฟกัสยังไม่ถึงจุดนั้นและตอนนี้เราต้องการจบสองเกมสุดท้ายด้วยดีเพื่อตัวเราเองเพื่อสโมสรเพื่อโค้ชเจอร์เก้นคล็อปจากนั้นเราค่อยมองไปที่โค้ชคนใหม่ต่อไป เราไปปิดท้ายกันที่ซึ้งกินใจแทบร้องไห้ รักบอสเจอร์เก้นคล็อปรับชีวิตนี้ไม่ได้มีวันเดินเดียวดายอีกต่อไป เปิดใจแบบจัดเต็ม เจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลยอมรับนับตั้งแต่ที่เข้ามาทำงานกับหงส์แดงจนกระทั่งเตรียมอำลาสโมสรแห่งนี้หลังจบฤดูกาลชีวิตของตนจะไม่มีวันเดินเดียวดายอีกต่อไป ระบุทุกอย่างของทีมนี้ทำให้ตนอยากมาอยู่ที่นี่ทันที เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมเชลซีมันของลิเวอร์พูลเปิดใจผ่านบทสัมภาษณ์พิเศษเป็นการส่งท้ายในฐานะกุนซือหงส์แดงพร้อมระบุชาตินี้ตนจะไม่มีวันเดินเดียวดายอีกต่อไปแล้ว กุนซือลดดอยนะครับเข้ามากุมเหงียนในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า พร้อมนำทีมคว้ารองแชมป์คาราคัพและยูโรปาลีกจากนั้นเขาก็ค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนแข็งแกร่งและในที่สุดก็นำทีมลิเวอร์พูลสัมผัสแชมป์รายการแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า และจากนั้นเจอร์เก้นคล็อปเอนโคก็กวาดแชมป์เป็นว่าเล่นทั้งยูฟ่าซูเปอร์คัพฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ พรีเมียร์ลีกอังกฤษคาราบาวคัพสองสมัยและ เอฟ เอ คัพจากความสำเร็จมากมายทำให้ในตอนนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันรู้สึกถึงเวลาที่ต้องวางมือจากการทำงาน เก้า ปีในถิ่นแอนฟิลด์ เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจว่าสิ่งที่ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลมีความพิเศษก็คือผู้คนความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสังคมที่เหนียวแน่นหัวใจผมรู้ได้ในทันทีว่าผมอยากจะอยู่ที่นี่มันกลายเป็นบ้านสำหรับเราและนั่นคือสิ่งที่พิเศษมากๆสโมสรนี้ยิ่งใหญ่มากและคุณรู้ได้ในทันทีเมื่อคุณไปเยือนประเทศอื่นและทวีปต่างๆสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้รับจากที่นี่ก็คือชีวิตนี้ผมจะไม่มีวันเดินเดียวดายอีกต่อไป เจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย ก็ เรียกได้ว่าเป็นเศร้าจริงๆนะฮะโอ้โหไม่อยากให้จากไปเลยนะครับมีพบต้องมีจากนะครับถึงเวลาก็ต้องจากกันนะครับโอ้ยกูเลยเครียด ก็รอดูผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะสู้กันต่อไป เราปิดท้ายกันข่าวนี้กันหน่อยนะครับได้เหรอข้างซีเนียร์ลิเวอร์พูลไม่ปลื้มตั้งสล็อตไม่ถามความคิดเห็น ข่าวนี้นะครับแนะนำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลฟังแค่ขำๆก็พอนะฮะเป็นข่าวดราม่านะครับ มีสื่อรายงานว่านะครับนักเตะ กลุ่มหนึ่งของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นนักเตะซีเนียร์ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับการที่สโมสรเลือกแต่งตั้งอาร์เน่สล็อตเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้า รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะฮะเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังออกมารายงานมาว่านักเตะซีเนียร์ของลิเวอร์พูลออกอาการไม่ปลื้ม ที่ทีมได้เลือกอาร์เน่สล็อตเข้ามารับงานผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าโดยไม่มีการถามความคิดเห็นกันก่อนเลย หากไม่มีอะไรผิดพลาดสล็อตจะอำลาเฟเยนูร์ดนะครับและเข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าทั้งสองสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วโดยเป็นหงส์แดงที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยจำนวนสิบล้านปอนด์ให้กับทีมดังในลีกฮอลแลนด์ คาดการณ์ว่าสล็อตจะยกทีมงานทั้งหมดนะครับของเขาไม่ว่าจะเป็นชิปส์อัลซอฟมือขวาของเขารูเบนส์พีเตอร์หัวหน้าฝ่ายสมรรถนะและเอเตียนสไตรเนนนักวิเคราะห์เกม ให้ย้ายมาทำงานในทีมแอนฟิลด์ด้วยกันกับเขาค่อนข้างแน่ ซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่านักเตะซีเนียร์ของหงส์แดงบางคนไม่ค่อยปลื้มที่แฟร์เบย์สปอร์ตกรุ๊ปจัดการดึงตัวสล็อตเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่โดยที่ไม่ได้แจ้งเรื่องดังกล่าวมาก่อนนั่นเองฮะ ข่าวนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับก็แนะนำให้แฟนๆก็ฟังหูให้หูนะครับเอาว่าเป็นข่าวขำๆกันแล้วกันนะครับ ไม่มีใครหรอกครับจะมีบทบาทหรือว่าจะมีอำนาจมากพอที่จะไม่พอใจครับสำหรับนักเตะ นักเตะเนี่ยก็คือต้องทำงานตามที่กุนซือสั่งนะครับแล้วก็รับเงินเดือนสโมสรรับค่าเหนื่อยกับสโมสรนะครับจะไม่มีแบบนี้หรอกครับมาไม่ชอบใจอะไรแบบนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นข่าวที่ แฟนๆฟังแล้วอาจจะค่อนข้างขัดหูสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับก็ติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลไปกับชายผู้บ้าคลั่งของลิเวอร์พูลนะครับกับแอดมินเม้งวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ